ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ 14 มิถุนายน 2564 เราก็กลับมาติดตามอัปเดตราคาทองคำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำนะครับก็อย่าลืมแอดไลน์อยู่ด้านล่างหน้าจอนะครับติดต่อหาเจ้าหน้าที่ของเราได้นะครับก็แอดมาแล้วจะมีเมนูสมัครเปิดบัญชีก็สามารถกดเปิดบัญชีได้ด้วยตัวเองเช่นกันนะครับก็สำหรับทองคำของเราก็จะเป็น gold spot นะครับสามารถเทรดได้ตั้งแต่วันจันทร์ศุกร์กันเลยนะครับตลอด 24 ชั่วโมงนะครับนั่นหมายความว่าในช่วงเวลากลางค่ำกลางคืนนะครับซึ่งใครที่เทรดทองอยู่นะครับทองคำแท่งทองคำบ้านเราเนี่ยน่าจะพอทราบกันดีว่า มักจะเจอแก็ป กันอยู่บ่อยๆนะครับเพราะอะไรเพราะว่าในช่วงเวลากลางคืนเนี่ย ทองคำมักจะวิ่ง นะครับตลาดทองคำมักจะวิ่งตาม ตลาดหลักก็คือตัวของอเมริกานะครับก็ช่วงตลาดเปิดของอเมริกาเนี่ยก็อยู่ช่วงสักประมาณทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มนะครับก็ทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีวอลลุ่มเข้ามามากในช่วงนั้นนะครับก็เพื่อไม่พลาดโอกาสในการเทรดทำกำไรในช่วงนั้น นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่ติดตามกันอยู่อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่บทวิเคราะห์ใหม่ก็จะได้ติดตามกันได้ทันนะครับ ก็สำหรับ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ครับเราก็ได้ทำบทวิเคราะห์กันไปให้เป็นที่เรียบร้อยสำหรับมุมมองภาพในสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ของเรานะครับ ก็ อย่างที่ได้แจ้งไว้นะครับว่า ตอนนี้ราคาอยู่ในช่วงที่ น่าจะเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเลยแหละนะครับสำหรับ การที่จะยังยืนในทิศทางของขาขึ้นหรือจะเป็นการพักฐานรอบใหญ่ นะครับก็ สัปดาห์นี้ค่อนข้างสำคัญนะครับว่าจะไปในทิศทางไหน ก็มาดูกันที่ราคากันครับเมื่อเช้าราคา เปิดมาเนี่ยนะครับเปิดมาราคาก็ ปรับตัวลดลงมานะครับปรับตัวลดลงมานะก็มาดูภาพเลยกันนิดนึงนะครับกรอบสำคัญแนวโน้มสำคัญที่เราบอกว่าเทรนด์ที่เราเล่นกันมาตอนหน้านี้นะครับตลอดช่วงสัก2เดือนที่ผ่านมาครับ ตอนนี้ราคาพยายามที่จะเบรก ถามว่าเบรกหรือยัง ยังอยู่ในจุดที่เรามองว่ามันคือความพยายามที่จะเบรกอยู่ นะครับ มันอาจจะ false ก็ได้ หรืออาจจะ break จริงก็ได้นะครับ แต่ทีนี้การ break จริงหรือการที่จะให้น้ำหนักว่าราคาจะพักฐานหรือตัดสินว่าราคาจะพักฐานแล้วนะครับ เราให้ราคาไว้ที่ 1854 นะครับ นั่นหมายความว่าราคาต้องหลุดบริเวณ 1854 ลงมาก่อน ถึงจะตัดสินได้ว่าราคาจะเป็นการพักฐานรอบใหญ่นะครับ ซึ่ง ในการพักฐาน นั่นหมายความว่าเป็นการพักฐานของ week นะครับ ซึ่งในภาพของ week ในภาพของระยะยาวเราได้ให้ กันไว้แล้วในบทวิเคราะห์รายสัปดาห์ก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับ ทีนี้เรามาคุยในภาพของวันนี้ดีกว่าครับในวันหนึ่งสองวันนี้เนี่ยราคาจะเป็นยังไงแล้วที่เรามองกันไว้จะเป็นนะครับ คืออย่างที่บอกว่า ตอนนี้ราคากำลังพยายามอยู่ที่จะเบรก1854 ให้ได้ เพื่อเบรกเพื่อที่จะหลุดลงมาเนี่ยเพื่อที่จะยืนยันการเปลี่ยน เทรนด์ของระดับ day นะครับ แต่ในระดับ week ก็ยังมองว่าเป็นทิศทางขาขึ้น แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ไปวิเคราะห์ถึงเทรนด์ระดับ week นะครับ เพราะนั้นเราตัดสินกันที่ day เพราะนั้นในการที่ราคาถ้าจะหลุด ลงมา 1854 จริงๆ ถึงจะตัดสินกันได้นะครับ แต่ตอนนี้ทำไมสิ่งที่เรารอกันอยู่คืออะไร คือเรามองว่ามันจะเป็นการพักฐานในลักษณะที่เป็นการขยายฐานออกข้างนะครับ เพื่อเป็นการสร้างฐานราคาใหม่นะครับ การสร้างฐานราคาใหม่อาจจะมีการตั้งออกมาประมาณนี้ นะครับ เพื่อเป็นการปรับฐานหรือออกมาประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดราคา เป็นการตั้งเทรนระดับนี้ออกมาเนี่ยนั่นหมายความว่าราคา ของทองคำจะยัง sideway ต่ออีกสักประมาณ 1-2 เดือนนะครับ โดยที่ไม่ได้ปรับตัวลง คือไม่หลุด 1854 นั่นเอง อันนี้คือกรณีของการพักฐานที่1นะครับ กรณีอีกกรณีหนึ่งคือราคาจะยังไปต่อ แต่การไปต่อนะครับ อย่างที่เราได้คุยกันในบทวิเคราะห์ week เนี่ย คือมีเวลาแค่ในสัปดาห์นี้เท่านั้นที่ราคาจะถูกซื้อกลับมาและยืนอยู่ในเทรนด์ให้ได้ นะครับ การซื้อกลับมาและยืนอยู่ในเทรนด์ก็คือเทรนด์ตัวนี้ นะครับ คือยืนกลับมายืนเหนือเส้นนี้ให้ได้ แต่มีเงื่อนไขนะครับว่าจะต้องกลับมายืนภายในสัปดาห์นี้เท่านั้น ถ้าสัปดาห์นี้ไม่กลับมายืนที่บอกครับ มี2กรณีคือพักฐานออกข้าง คือไม่หลุด 1854 นะครับ กับพักฐานด้วยการลงมา รับด้านล่างนะครับ บริเวณฟิโบนัชชีประมาณสักในแนวโซนกลับตัวละครับ 61ถึง38 ในภาพของสัปดาห์นะครับ อันนี้ที่เราวางกันไว้ให้ก็ไปดูบทวิเคราะห์สัปดาห์ นะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเกิดใครที่อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเกิดใครมีออเดอร์เนี่ยอาจจะ cut หรืออาจจะถือรอสุดท้ายเลยคือ 1854 นะครับ อันนี้คือตัดจบทุกอย่างคือ ไว้รอราคากลับตัว แล้วค่อยกลับมาเล่นนะครับ ถามว่าขา short นะครับ อาจจะเป็นการ short เก็บสั้นๆนะครับ แต่ต้องรอราคายกตัวพักตัวขึ้นมาก่อน แล้วค่อยกลับมา short นะครับ ก็คือเดี๋ยวถ้าเกิดหลุด 1854 อาจจะมีเทรนด์ตัวนี้เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราค่อยรอครับ รอกลับมา short กันแถวนี้ รอกลับมา short กันแถวนี้นะครับคือหลุดมาอย่าเพิ่งรีบ short นะครับเพราะว่าการพักฐานรอบนี้ ถ้าหลุด1854การพักฐานลักษณะนี้นะครับอย่างที่บอกว่ามันจะไม่ได้เป็นลักษณะของการพุ่งลงแรงสักเท่าไหร่นะครับแต่จะเป็นลักษณะการพักฐานแบบ ภาพ day จะลงมาประมาณแบบนี้ นะครับทำไมถึงให้มุมมองแบบนี้เพราะว่ามันเป็นการพักฐานของ week นะครับ week ยังเป็นขาขึ้นอยู่เพราะฉะนั้น การ ลงในช่วงที่เป็นขาขึ้นของ week เนี่ยเรามองว่ามันเป็นแค่การพักฐานไม่ใช่การลงนะครับไม่ใช่การลงจริงนะครับการลงจริงที่แบบในช่วงที่ลงที่ผ่านมานะครับถ้าสังเกตดูการลงจะเป็นแบบนี้ นะเพราะฉะนั้นต้องรอดูครับรอดูติดตามนะครับอย่างที่บอกว่าในสัปดาห์นี้ ใครอยากที่จะแบบมาเล่นกับกรอบราคานี้จริงๆ1854ถ้าไม่หลุดนะครับเสี่ยงเข้าซื้อบริเวณแถวนี้ได้แล้วก็ cut loss บริเวณสักอาจจะสัก18553นะครับถึง52นะครับแถวนี้ก็จะเป็น SL ออกมานะครับเสี่ยงเข้าซื้อแถวนี้ แล้วกรอบราคาเป้าหมายอยู่แถวบริเวณนะครับ ในภาพของระดับ ภาพรวมระดับแบบ day ขออภัยครับระดับเดือนนะครับระดับเดือนก็คือกรอบที่ราคาเล่นอยู่เนี่ยอาจจะ sideway ในกรอบนี้ได้นะครับกรอบนี้อยู่บริเวณสัก1854นะครับเป็นหลักนะครับต้านด้านบนอยู่ที่1914นะครับเป็นต้านคาดว่าราคาจะเล่นอยู่ในกรอบนี้ในระดับแบบอาจจะสัก 1-2 เดือนข้างหน้านะครับอันนี้คือกรณีไม่หลุด1854แต่ถ้าหลุดเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนึงนะครับอันนี้เรามองภาพแบบที่มันไม่หลุดก่อนว่ามันยังไม่หลุดนะครับเอาไว้หลุดแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะเล่นอย่างไรกันต่อนะครับทีนี้มาดูกรอบในระดับวันกันบ้างนะครับอย่างที่บอกว่ารับคือ1854นะครับ ในกรอบสั้นๆนะครับก็อยู่อีกระดับราคาที่เป็นแนวต้านคือ1868นะครับเป็นนัยยะสำคัญนะครับแล้วก็1881นะครับ อันนี้ที่จะต้องติดตามนะครับ3ระดับราคานี้ นะ เพราะนั้นถ้าราคาสามารถกลับมายืน1868ได้นะครับ ยิ่งไวยิ่งดีครับยิ่งกลับมายืนได้ยิ่งดีแล้วก็ให้กลับมา1881ให้ได้ครับ อันนี้จะเป็นจุดที่น่าสนใจแต่ถามว่าเอ้ยในการ action ของเราเราควรอะไรควรทำอะไร1868ยังไม่ควรทำอะไรนะครับ1881ก็ยังไม่ควรทำอะไร ผมอยากให้เราเอาจริงๆผมอยากให้ถ้าเกิดอยากเข้าซื้อนะครับเข้าซื้อแถวนี้เลยนะครับเข้าซื้อแถวนี้เลยแล้วก็รอ SL แถวนี้1854นะครับเพราะเรามองว่าราคาจะยัง ตอนนี้ราคา พยายามทดสอบตัวเองว่า จะสามารถยืนเทรนด์นี้ได้ไหมนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดว่าเราเข้าซื้อแถวนี้แล้วราคากลับมายืนเทรนด์ครับ ถือยาวๆกันได้เลยนะครับถือยาวๆกันได้เลยนะซึ่งสมมติเข้ามาแล้ว1854ไม่หลุด อดทนกัดฟันรอครับจบวีคือถ้าเกิดมันจะกลับมาคัดก็ไม่เยอะครับ แต่ถ้าเกิดกลับมายืนได้นะครับ1914ได้เห็นนะครับไปสามารถเราไปทำกำไรแถวๆ1914กันได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกวีคนี้สำคัญ นะครับอาจจะจริงๆผมมองว่าในช่วง 2-3 วันด้วยซ้ำนะคือหลุดมาแถวเนี้ย ต้องแค่ 2-3 วันเท่านั้นแล้วกลับมาให้ได้ ถ้ากลับไม่ได้ยาวหลุดแล้วคือพักขากันนานนะครับไม่ได้หมายถึงว่าแบบเอ้ยลงแรงหรืออะไรนะครับ มันอาจจะเป็นการค่อยๆ sideway down ลงมานะครับอาจจะแบบไม่ได้ลงแบบแรงอะไรมากมายแต่ถามว่าถ้าเกิดเป็นเป้า week มันก็ไกลเหมือนกันเอาจริงๆว่าไกลเหมือนกันก็หลักเป็นร้อยเหรียญกันครับเพราะฉะนั้น ลุ้นจุดนี้นะครับให้ราคากลับมายืนให้ได้ในสัปดาห์นี้นะครับคือยืนเส้นนี้ นะ ลองไปติดตามบทวิเคราะห์สัปดาห์ของเรา นะครับว่าเรากำลังมองอะไรกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นในกรอบรายวันอย่างที่บอกครับ ไม่หลุด1854หาจังหวะเข้าซื้อครับนะแล้ว SL บริเวณ185สัก53ลงมานะครับ สัก53ลงมา อันนี้เป็น SL นะครับลุ้น กลับมายืนให้ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมมองของสำหรับทองคำของเรานะครับในวันนี้ก็เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ภาพของบทวิเคราะห์หรือภาพของราคาทองคำจะเป็นยังไงเราก็ต้องมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับแต่ยังไงก็ถ้าใครที่เทรดทองคำกันอยู่บางทีกลางค่ำกลางคืนนะครับราคาวิ่งแรงๆก็สามารถที่จะเปิดบัญชีซื้อขายทองคำ gold spot กับเราได้นะครับในช่วงเวลากลางค่ำกลางคืนเนี่ยมักจะวิ่งช่วงสักทุ่มครึ่ง2 ทุ่มนะครับซึ่งถ้าเกิดใครเทรดทองคำแท่งราคาทองคำบ้านเราอาจจะเสียโอกาสตรงนี้ไปนะครับแต่ก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ด้านล่างหน้าจอนะครับแอดมาแล้วบนไลน์อาจจะมีเมนูสมัครเปิดบัญชีก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีได้ด้วยตัวเองเลยนะครับสามารถป้องกันความเสี่ยงตรงนี้กันได้ นะครับ แล้วก็ใครที่ติดตามมาถึงตรงนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่า มีบทวิเคราะห์ใหม่หรือมีแนวโน้มใหม่หรือเกิดสัญญาณใหม่เกิดขึ้นจะได้ติดตามกันได้ทันนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เรากันด้วยจะได้ มีแรงทำบทวิเคราะห์ดีๆกันออกมาให้อีกนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ ขอบคุณครับ